สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราผู้มีใจรักวอลเลย์บอลที่ช่องอ้อนอกรั้ว Volleyball ช่องของเราจะค้นหาช้างเผือกจากยุวชนเยาวชนนำมาให้แฟนคลับได้รู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อถึงคราวคัดตัวทีมชาติยุวชนเยาวชนก็จะได้รู้จักกันแล้ว เช่นน้องเป็นคนจังหวัดอะไร เรียนอยู่ที่ไหน เล่นตำแหน่งอะไร ผลงานเป็นอย่างไร และที่สำคัญรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้จะมาแนะนำเซตเตอร์ดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทย U18 นั่นก็คือน้องต้นข้าวนางสาวกนกวรรณ เตียนสิงห์จากโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ สำหรับน้องต้นข้าวนางสาวกนกวรรณ เตียนสิงห์เกิดวันที่ 10 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2550 อายุ 17 ปีย่าง 18 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตร ตำแหน่งเซตเตอร์ บ้านเกิดสาวน้อยหน้ามนจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อจังหวัดชลบุรี สังกัดอะคาเดมี่สโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี น้องต้นข้าวถือว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองในรุ่นรุ่นเดียวกัน ก็ถือว่าเด่นพอสมควร ทักษะดีทั้งเกมลุกเกมรับ มีจินตนาการในการเล่นค่อนข้างสูง มีภาวะความเป็นผู้นำ มีความนิ่ง แจกจ่ายบอลหลักบอลโครงสร้างได้ค่อนข้างดี ยกสูงเพื่อนเล่นง่าย เกมเสิร์ฟก็ไว้ใจได้ ก็ขอเพียงแค่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และฝึกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็รับประกันได้เลยว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่แค่เอื้อม และที่สำคัญก็ขอให้คิดบวก คิดบวกทุกสถานการณ์ผ่านได้หมดเลย ทีมชาติไทยอยู่แค่เอื้อมแน่นอน วันนี้เรามีผลงานของน้อง ต้นข้าวมาฝากด้วย ไปดูกันเลยครับ
เมื่อวานนี้คือผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของทีมไทยแล้วฮะ หลังมาลูกนี้ตีตรงลงไปค่ะไม่มีปัญหา ศศิการนะคะ เขาเริ่มเกมนะคะ ตีมาดึงไว้ได้ค่ะทีมไทย สุภาวดีสวนคืนลูกนี้นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ โอ้โหมาเลยค่ะลูกนี้เปิดได้ ตีสวนคืนค่ะ ยกหัวเสาโอ้โหเนี่ย เอาได้ ประเดิมแต้มแรกไปค่ะณัฐวรรณ ผาไทยสงฆ์นะคะจากกีฬาเทศบาล2วัดสว่างคงคาค่ะ น้องไอซ์ ตีลูกนี้ มาลงโลกโอ้หนักจริงๆค่ะ ไปขอโทษเลยค่ะณัฐวรรณ ตีลูกนี้เนี่ยสวนคืน วิสรุตาค่ะ โยนแก้ไขข้ามมา ไหลลูกนี้โอ้ยค่ะทำได้สวยค่ะณัฐริกาวสาร 16-5 นะคะ โยนข้ามมา ได้สวนแล้วค่ะทีมไทยโค้งหลังโล่งๆค่ะนี่ค่ะ วิสรุตาค่ะที่เป็นคนขึ้นตี โยนข้ามมาก่อน ยกบอลสั้นกดใส่เลยค่ะอ๋อศศิวิมล จังหวะไม่ได้แต่แก้ไขได้นะคะแล้วนี่ค่ะปัดบอลสองข้ามมาเลยค่ะทางกนกวรรณ เสิร์ฟมาค่ะศศิธร แต่หลังตีวางมาเก็บได้ค่ะทีมไทย ซัดมาอีกทีค่ะ ไม่ผ่อนเลยค่ะวิสรุตา 13-5 ค่ะ โอ้โหเสิร์ฟเป็นเอสค่ะคราวนี้3-0 ไปแล้วค่ะ เสิร์ฟของกนกวรรณ โอ้โห เอาอีกค่ะ ต่อเนื่องเลยค่ะบอลเสิร์ฟ นะคะดูบอลเสิร์ฟของกนกวรรณนะคะ โอ้ยเป็นเอสไปเลยค่ะคราวนี้ เก็บได้ค่ะทีมไทยหมาข้างหลังเลยค่ะ เต็มเต็มไม้เต็มเต็มมือณัฐวรรณนะคะ23-8